สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการอ่า Talk นะครับนะครับผมวันนี้เอ่อมาอยู่กับผมผู้ดำเนินรายการนะฮะนิวกีนั่นเองก็วันนี้มีเรื่องเล่าจากทางบ้านมานะครับก็อ่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับคุณเอ่อคุณ เอ นะครับคุณ เอ นามสมมุตินะฮะก็ส่งเรื่อง งงกับชีวิตมานะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันนะฮะก่อนจะฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะไปฟังกันเลย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นะครับเขาเขียนมาว่า ผมได้แต่งงานกับแม่ม่ายที่มีลูกติดมาด้วยอยู่ๆพ่อของผมก็หลงรักและแต่งงานกับลูกเลี้ยงของผมดังนั้นพ่อก็เลยต้องเป็นลูกเขยของผม และผมก็กลายเป็นพ่อตาของพ่อผมโดยกฎหมายแล้ว ลูกเลี้ยงของผมก็คือแม่เลี้ยงของผมดังนั้นเมียของผม ต้องเป็นยายของผม เมื่อผมมีลูกลูกของผมถือว่าเป็นน้องชายของพ่อผมดังนั้นแล้วลูกชายของน้องผม ก็เป็นอาของผม หนักเข้าอีก เอ่อเมื่อพ่อผมได้ลูกชายลูกชายของพ่อผมนั่นก็คือน้องชายของผม และน้องชายของผมคนนี้มีศักดิ์เป็นหลานของผมด้วย เอ่อคุณอาครับเอ่อช่วยบอกผมหน่อยนะฮะว่าควร ควรงงกับอะไรก่อนนะฮะก็ อ่าแล้ว แล้ว คือมันจะงงไปไหนเนี่ยนะครับก็ใครคิดว่า ต้องเรียกอะไรใครยังไงเนี่ยก็ <laughs> ขอคอมเมนต์ด้วยนะงงมาก ก็เออ ใครขโมยไมค์ผมเนี่ย ก็เรื่องราวนี้มาจากพันทิปนะครับก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะฮะก็เผื่อใครอยากไปอ่านเรื่องฮาๆกันนะครับผมก็ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมสั้นๆง่ายๆ บ๊ายบายครับ ช่องมันล้างอ่ะก็เลยลง <laughs> ก็เลยหาอะไรมาทำ <laughs> จะพังข้าวของทุกอย่างไม่ได้นะ อึ๊บจบรายการแล้วทีโอ้ยอะไรก็ไม่รู้งงชิบหาย ไปละ จบคลิปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ รักนะจุ๊บหมวก